ปีนี้คณะรัฐมนตรีได้ปรับเงินนะคะ จากเดิมสมทบไอ้ไม่ใช่สะสมได้ปีละหมื่นสามตอนนี้เป็นปีละสามหมื่นบาทแล้วนะคะ
ก็กราบเรียนนะครับท่าน จารุรักษ์เรืองสุวรรณนะครับท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาตินะครับท่าน ศึกษาธิการจังหวัด ศรีสะเกษ นะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานะครับท่านผอ.กลุ่มงานนะครับตลอดจนคณะผู้บริหาร นะครับแล้วก็ลูกๆหลานๆเจาะกลุ่มเป้าหมายนะครับก็ลงไปถึงกลุ่มของ เด็กนักเรียนนะครับเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งนะครับเป็นเงินกองทุน หลังจากที่ได้ แรงมีข้อดีนะครับเหมือนเราฝาก ฝากเดือนละสามร้อย นะครับแล้วก็รัฐบาลก็จะเติมมาให้ทุกเดือนเช่นเดียวกัน เดือนละร้อยห้าสิบบาทนะครับดังนั้นในส่วนตัวนี้ออกมาช่วงอาจจะไม่ได้ พอฝากไปแล้วอาจจะถอนเงินมาใช้ไม่ได้เท่านั้นเองแต่เพียงว่ามันเป็นการสะสม แล้วก็ในรูปแบบทุกวันนี้เนี่ย มันก็สะดวกนะครับเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเราสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ นะครับก็สะสมเล็กๆน้อยๆไปนะครับในเรื่องของตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะมา ช่วยให้พวกเรานะครับได้สอนให้ลูกๆหลานๆให้นักเรียนของพวกเรานะครับรู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นเงินบั้นปลายของชีวิตนะครับที่เราสามารถใช้ได้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าอนาคตเนี่ยเงินก้อนนี้อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเม็ดเงินในแต่ละเดือนก็ไม่ได้มากนะครับเราก็สามารถสั่งสมไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับก็อยากรบกวนนะครับโดยเฉพาะทางคณะผู้บริหารนะครับว่า ทำไงเราจะได้สื่อสาร นะครับในเรื่องของครับในส่วนของนักเรียนนะครับให้ได้เข้ามา รู้จักกับกองทุนนี้ แล้วก็เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของกองทุนนี้นะครับซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งยากเพียงแต่ทำไงถึงจะสื่อไปถึงนักเรียนนะครับแล้วก็เชิญชวนให้ให้มีความเข้าใจให้มีความรู้แล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับนะครับในการใช้เข้ามามีส่วนนะครับเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ
เพื่อมันมีสองแบบถูกไหมสะสมทรัพย์กับ ประจำสะสมทรัพย์คือถอนอะไรก็ได้มันคือฝากบริหารสภาพคล่องที่เขาเรียกอยากใช้ก็ถอนนะคะไอ้ฝากประจำคือเอาดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยอยู่มาแล้วละหนึ่งเองมั้งสอง ถูกไหมปีนึงต้องอยู่กับเรานานแล้วก็ว่ามากกันนะคะกอชต้องบอกว่าเป็น เป็นกองทุนต้องบอกว่าเป็นกบขภาคประชาชนพูดได้เลยสถานะกอชกับกบขเหมือนกันเลยนะคะเราอยู่ในกระทรวงกระทรวงการคลังเหมือนกันเป็นกองทุนที่ออกมาบริหารจัดการด้วยตัวเองแต่มีท่านรัฐมนตรี กำกับดูแลกองทุนนี้เหมือนกันนะคะเราตั้งตั้งแต่ปีจริงๆปีห้าสี่ออกกับออกกฎหมายแล้วแล้วก็มาเริ่มดำเนินการกอชนะคะมีประมาณสองล้านห้า จังหวัดศรีสะเกษมีประมาณ แปดหมื่น คนที่เป็นสมาชิกกอชถือว่ายังน้อยอยู่เนาะ แล้วปีนี้เป้าหมายที่เราวางให้จังหวัดนี้คือประมาณมี แปดพัน คนวันนี้มีสองร้อยสามสิบห้าคนน่ะ อย่ายอมแพ้นะปีนี้ แปดพัน คนแป๊บเดียวตอนนี้มีแค่สองร้อยสามสิบห้าคนเองนะคะที่ดูตัวเลขมาเมื่อเช้านี้จริงๆนะอยากบอกว่าไงอยากให้นะคะว่าทุกคนคนไทยมีบำนาญทั่วหน้าเรามีบ้านเรามีระบบบำนาญทั้งหมดสองแบบใหญ่ๆก็คือหนึ่งกบข ซึ่งข้าราชการจะต้องไม่สมัครใจนะบังคับ ให้เป็นสมาชิกถูกไหมบังคับเลยนะไม่ต้องถาม เหมือนกันนี่คือหลักการเป็นอย่างนั้นนะคะ พออายุห้าสิบปีเพราะว่ากองทุนเราเกษียณอายุคือหกสิบปีเพราะฉะนั้นห้าสิบหกสิบปีจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินออมแต่ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย หมายความว่าคุณอายุห้าสิบใส่ร้อยบาทได้ร้อยบาทใส่ หนึ่งพันแปดร้อย เงิน สามหมื่น บาทเป็นเงินฝากธนาคารเป็นฝากประจำยาวๆเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อย มันคือ หกเปอร์เซ็นต์ มัน
Mini heart ค่ะ พี่พี่ช่างภาพเรียบร้อยแล้วแจ้งนะคะเดี๋ยวช็อตต่อไปนะคะช็อตต่อไปจะเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะหันหลังให้กับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะแล้วก็จะรบกวนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะยืนขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนท่าแล้วนะคะกดไลค์ค่ะ Mini heart ค่ะ โอ้น่ารักมากเลย ท่าเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมาก